ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เรามาหาปู่บุญมีนะครับผมครับเพราะว่าปู่เรียกพบด่วนนะครับเพราะว่าปู่มีเลขล็อกนะครับ เลขล็อกล้านนะครับ เลขล็อกเงินล้านอะไรเนี่ยนะครับ ปู่กลับมาทำใหม่นะครับ ผมสำหรับเลขล็อกเงินล้านนะฮะทางช่องก็ยังไม่ได้ทำสักทีเลยนะครับ ผมทำแต่เลขเสียนพระนะครับ ผมปู่บอกว่างวดที่แล้วก็เข้านะฮะ99นะครับ เลขล็อกเงินล้านนะครับกับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เราจะนำเลขล็อกเงินล้านมาเปรียบเทียบกับอ่าสูตรข้ามเสียนว่าตัวไหนมันตรงกันบ้างนะครับ FC ครับผมให้พ่อแม่พี่น้องใช้ดุลพินิจนะครับ ผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะว่ามันตรงกันไหมนะครับ ถ้าตรงใจกับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านก็สามารถหยิบลอตเตอรี่ได้นะครับ ชอบก็จัดกัดขผ่านนะครับ FC ครับผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางนะฮะเลขล็อกเงินล้านของปู่บุญมี 22 งวดกันครับ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะไปตามมาครับผม
นมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร เจริญพร
คือปู่เรียกพบด่วนคือแบบมีแนวทางเด็ดๆแหละครับปู่
อืม อืมมีแนวทางเด็ดๆแต่ว่าล็อกเงินล้านสิมา
อืม
ล็อกนี่ปู่เฮ็ดเองบ่ค่ะหรือจั่งใด
อืม เฮ็ดเอง คิ คิดว่ามันเขียนขึ้นมาจั่งซี้มัน มันสิเข้าบ่ ก็ก็เขียนลองเบิ่ง เฮ็ดลองเบิ่ง
เอากลับมาปัดฝุ่นใหม่แล้วครับปู่ชุดนี้
อือเอามาปัดฝุ่นใหม่ อา
อ๋อ
เป็นล็อกเงินล้าน
อืม
ว่ามันจะตรงกับข้ามเสียนไหม
อืมว่ามันสิมันสิตรงกับข้าม ข้ามเศียรบ่ อืม
อืม
อือ มันสิเข้าตัวนี้หรือสิเข้าข้ามเศียร แต่ว่าข้ามเศียรก็บ่พลาดจักงวด
ครับ
แต่ว่ารอบที่แล้วเราก็บ่ได้เอามาเนาะเลขล็อกเนาะ
อืม อืม รอบ เออ
ครับ
งวดที่
รอบ
ล็อกเงินล้าน
แล้วปู่บ่ได้ให้
รอบที่แล้วก็บ่ได้ บ่ได้ลง
ครับ
อืม ลงแต่เลขฝัน
แต่ว่าก็ถูกอยู่ใช่ไหมครับปู่
บัด ถูก ถูกอยู่ งวดก่อนก็ถูก
อืม
ก็เลยคิดว่าสิเอาลงมาอีก
ครับ
อืม
โอ้
ก็เลย อืม เป็นล็อกเงินล้านเนาะ
อืม
อืม
คือของปู่มี่นี่จะมีสูตรข้ามเศียรกับล็อกเงินล้านใช่ไหมครับปู่
อืม อืมล็อกเงินล้านแล้วก็เลขฝันนั่นล่ะ
โอ้ครับ
อืม
เอาก่อนที่จะไปชมตัวเลขนะครับปู่
ส่วน อืม
ปู่แจ้งข่าวว่ายังไงนะครับผม
ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลข
ครับ
อดใจรอเบิ่งจักหน่อยเด้อ อั่น อืม อย่าฟ้าวใจร้ายเด้อซุม อั่น เบิ่งซุมฟังก็ดย ฟังปู่ปอโหลโปข่าวซะก่อน ทั้ง เอ่อ มื้อวันที่สามมิถุนายนนี้เพิ่นสิสรงน้ำพระธาตุ อา
ครับ
สรงน้ำพระธาตุแล้วก็เพิ่นสิถวายกลองนำ อืม ถวายกลองเพลที่ เขาเจ้ามาซื้อมาถวาย อืม
ครับผม
อืม เพิ่นก็บ่ออกชื่อออกเสียงออกนามดอก เพิ่นบ่อยากให้ออกชื่อ
สามมิถุนาเหรอครับปู่
เออ มื้อวันที่สามมิถุนาสิมีงานสรงธาตุ อืม
กี่โมงครับปู่ครับ
เริ่มก็ประมาณเที่ยง อืม คือฉันเพลแล้วแล้วก็สิมีการสรงธาตุแล้วก็ถวายทานแล้ว ถวายทานนี่ก็คือจั่งก่อนเที่ยงเนาะ
ครับ
อืม ถวายทาน ถวายกองเพล
ครับ
ประมาณก่อนเที่ยงแล้วก็เสร็จถวายทานแล้วก็สิทำพิธีสรงน้ำพระธาตุ
ครับ
อื
อืม
ม วันที่สามนะปู่เนาะ
สรงน้ำพระธาตุวันที่สาม
ครับ
ผู้ใดสิมาก็มา เอ่อ ผู้ใดสิมีโรงทานมาตั้งก็ขออนุโมทนานำแหน่เด้อ ผู้มาช่วยลูกช่วยหลานช่วยหลวงปู่นำแหน่
ครับผม
ผู้มีโรงทาน
ครับ
เออ
ผู้ใดสิมาเฮ็ดโรงทานบ่ปู่
พอได้ เออผู้ใดสิมาเป็นโรงทานก็มา อืม มีจิตใจใสศรัทธามาหาหลวงปู่มาเบิ่งวัดหลวงปู่นำก็มา ถ้าบางที อั่น เอ่อ ล็อกเงินล้านมันสิเข้าบ่แม่นล็อกสะเดิด <laughs> ถ้ามันเป๊ะเป๊ะให้ก็สิมีเงินมาทำบุญนำกัน
ครับ
ปัดปัดฝุ่นใหม่
เออ อือ ปัดฝุ่นใหม่
งัดออกมาใหม่
งัดออกมาใหม่
อืมครับ
แล้วก็
อืม
เราก็งวดที่แล้วบ่ได้เอาลง
ครับผม
แต่ว่าก็ล็อกเบิ่งอยู่มันก็เข้าอยู่
อืม
อืม โอ้ย จักคาเอาเลขล็อกลงนำ แต่มันก็เลขข้ามเศียรก็เข้าคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
เข้าล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สิบ่ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่บ่ฮึ
อืม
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 จั่งได้เอิ้นล็อกเงินล้านเนาะ
ครับถึงว่า
ครับ
อืมมันก็
ปู่เรียกทางช่องมาหาด่วนเลยนะครับผม
อืม นี่ล่ะเอาแต่ช่วงนี้ล่ะ
โอ
อื้ม
ครับ เดี๋ยวผม
ตัวนี้ตัวเก่ง
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคัดลอกก่อนนะครับปู่
อืม
เดี๋ยวช่วงช่วงช่วงคัดลอกนี่อ่ะ
อืม
คืออยากจะทราบสถิตินะครับ เดี๋ยวช่วงคัดลอกนะครับ
อืม
ปู่ เข้าบ่อยไหมครับผมสำหรับชุดเงินล้านเราเนี่ยครับปู่
มัน มันพักงวดหนึ่งบ่ พักงวดหนึ่งรึสองงวดนี่ล่ะ ก็เลยบ่เอาลง
ครับ
อืม บ่เอามาลง มันพักสองงวด
อ๋อมันหลุดเหรอครับปู่
มัน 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 มันหลุยแต้มหนึ่ง
อืม
บ่แม่นมันหลุดเลย มันหลุยน้อยน้อยหนึ่ง
อื
แก้มหนึงก็บ่เอาแม่น
ม
อืมบ่ให้มันเป๊ะเลยซั้นเดะล่ะ
บ่ปู่ อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดหลุดนี่คือหลุยนี่คือไม่เอาเลย
เออ คือพัก พักไว้ซะก่อน
อื
อืม เอาพักไว้ซะก่อน
ม
หรือแก้มเดียวก็บ่เอา
หลุยแต้มเดียวก็บ่เอา
ครับ
ว่างหั้นแปด มันแปด แปดเก้าเนาะ เก้าแปดเนาะ
ครับ
มันออกเก้าเก้าจั่งซั้นแหล้ว มันหลุยจั่งซั้นแหล้ว
อื
อืม
อืม
ม
ก็เลยบ่เอามาลง คันแม่นเอาลงมันก็สิเสียเงินตื่มกันหลายตั่วเนาะ
ครับ
ครับ
อืม ต่างคนต่างเน้นใส่ตัวเดียวมันก็ อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งว่ามันงวดก่อนมันก็เข้าอยู่หลวงปู่บ่ได้เอาลงมาซื่อๆ
ครับ ครับ
ครับ
คือให้
อืม
FC เอาไปเปรียบเทียบกัน
อืม เอาไปเปรียบเทียบใส่กัน
ครับ
แล้วก็พิจารณาเบิ่งหา หาเบิ่งว่ามันสิมันสิเป็นจั่งใดมันสิเข้าบ่มักก็จัดการเลยคันบ่มักก็ผ่านไปเออถ้าเอาคลิปใหม่ถ้าเอาความฝันก็ได้
ครับ มันมัน มันตรงกันไหมครับปู่
ตรงกันอยู่ ปู่ก็พิจารณาแล้วว่ามันตรงกันอยู่
โอ้ ตรงกับข้ามเสียน
ฮะ
อืมข้ามเศียร
เรานะครับ
หามตรงจิตตรงใจแฟนคลับเนาะ
อืม ถ้ามันถ้ามันโดนใจถ้ามันถูกเป๊ะเป๊ะมันนี่เดะ
ครับ
ครับ
สามตัว
ครับ
นี่เขาจั่งว่าล็อกเงินล้านรุ่นปัดฝุ่นใหม่
ล็อกเงินล้านรุ่นปัดฝุ่น
เนาะ อืม รุ่นปัดฝุ่นใหม่
อันนั้นยี่สิบสองงวด อันนี้กี่งวดครับปู่สถิติเก่า
อืม อืมสถิติเก่ามันสี่ห้าหกงวดนี่ล่ะลองเบิ่งอืม
โอ้
แต่ก็พอได้อยู่
ครับ
อืม แต่ก็บ่ส่ำว่าบ่ถูกปานใดว่า มันบ่เข้าสองงวดก็เลยเอาพักไว้ซะก่อนว่างหั้นก็
โอ้
ว่างหั้นก็ออกอยู่
ครับ
อืมว่างหั้นก็ออก ออกคู่กันอยู่กับข้ามเศียร
ครับ ก็ให้
อืม มันก็เลยพัก
FC ไปลองเปรียบเทียบดูกับชุดข้ามเสียนนะครับ
เออไป เออ เปรียบเทียบเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่รึจั่งใดก็ไปนอนฝันเบิ่งซะก่อน
อืม
ฝันคักคักแล้วจั่งไปทุ่มมัน
ครับ
อืมน้อยน้อยตัวหนึ่งดอก มีเลข เลขบนก็สองคู่ เลขล่างสามคู่
สามตัว อืม
แล้วก็เด่นให้พร้อม
มีเด่นในพร้อม
อืม
ครับ
เด่นเก้าเด่นสาม
ปัดฝุ่นไหม
ปัดฝุ่นมีเก้ามีสาม
เป็นสูตรล็อก
เป็นชุดล็อก
ล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้าน
ล็อกเงินล้านสูตรนี้ก็
บ่แม่นล็อกสะเดิด
งวดที่แล้วเราบ่ได้ออกเนาะเพิ่งออกงวดนี้
อืมงวดที่แล้วบ่เอาบ่เอาลงให้
ครับถูกมาแล้ว
ว่ามันบ่ถูกก็มาล็อกเบิ่งมันก็ถูกอยู่
อ
แต้มเดียวก็บ่เอา
ืม
แต้มเดียวก็บ่เอาให้มันเป๊ะเป๊ะพู้นนะ
อืมเป๊ะเป๊ะเลยเนาะ
เออ
ล็อกเงินล้านนะครับ FC ครับผม
อืม
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับผมตัวเลขข้างบนคือล็อกข้ามเสียนนะครับ ตัวหนังสือสีดำนะครับผมส่วนเลขล็อกเงินล้านก็คือตัวสีน้ำเงินนะครับผมปู่ให้มาเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ามันไม่หนีกันเลยนะฮะชุดหนึ่งเคยเข้าตลอดนะครับ ชุดข้างบนนะครับ ส่วนข้างล่างก็เข้าเป็นประจำเหมือนกัน ลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ถ้า FC ชอบนะครับ ผมแนวทางของหลวงปู่ล็อกข้ามเสียนกับล็อกเงินล้านนะครับผม เนี่ยแคปหน้าจอไว้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมแอดมินก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเปรียบเทียบดูนะครับว่าทั้งสองเลขชุดของปู่นี้ ตรงจิตตรงใจพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านตัวไหนบ้างนะครับผมครับเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ